แอปพลิเคชัน POEMS Mobile iPad Edition ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของนักลงทุนรุ่นใหม่ ที่ gadget และเทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ซึ่งไม่เพียงแต่วัยรุ่นและวัยทำงานเท่านั้น ปัจจุบันนักลงทุนสูงวัยหลาย ๆ ท่าน พกพา iPad เพื่อติดตามราคาและซื้อขายหุ้น แทนการพกพาคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กแบบเดิม ๆ เพราะว่าน้ำหนักเบาพกพาไปได้ทุกที่ใช้งานง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส วันนี้ผมอยากจะแนะนำระบบ Fully Integrated บน POEMS Mobile iPad Edition ที่จะช่วยให้การลงทุนคุณเป็นเรื่องง่ายครับ คุณสามารถใช้ Username และรหัสผ่านชุดเดิมได้ทันที ทั้งจากบน PC และ Mobile Application ราคาหุ้นที่ตั้งดูประจำบนคอมพิวเตอร์ จะถูก sync ข้อมูลขึ้นมาอยู่บนมือถือของคุณด้วยการทำงานผ่านระบบคลาวด์ ตรวจสอบราคาหุ้นและสัญญาอนุพันธ์แบบ Real Time จากการทดสอบพบว่าความเร็วไม่แตกต่างจากจอซื้อขายของเจ้าหน้าที่การตลาดมากนัก ไม่ว่ามือถือของคุณจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไหน ไม่ว่าจาก Wi-Fi หรือ 3G ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ส่งคำสั่งซื้อขายง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองเพียงปลายนิ้วสัมผัสทั้งหุ้นและอนุพันธ์ ตรวจสอบสถานะคำสั่งที่คุณหรือเจ้าหน้าที่การตลาดตั้งไว้ พร้อมยังสามารถยกเลิกคำสั่งด้วยตัวคุณเองได้อีกด้วย POEMS Mobile iPad Edition จะช่วยคุณไม่พลาดโอกาสในการลงทุนได้อย่างไร ผมยกตัวอย่างคุณให้เจ้าหน้าที่การตลาดของคุณตั้งคำสั่งซื้อขายไว้ ถึงเวลาคุณติดประชุมหรือขับรถ คุณไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดของคุณได้ เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันบน iPad คุณก็สามารถตรวจสอบราคา ส่งคำสั่งซื้อขาย และยกเลิกคำสั่งซื้อขายได้ทันที และด้วยแนวคิดการออกแบบให้ใกล้เคียงกับการใช้งานบนเว็บไซต์ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้งานเพิ่มเติม และอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษคือ Money Management ที่ช่วยให้คุณทำธุรกรรม บริหารสินทรัพย์ระหว่างบัญชีหุ้น อนุพันธ์ กองทุนรวมที่อยู่กับหลักทรัพย์ฟิลลิปเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นแจ้งฝาก ถอน โอน ตัดเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ช่วยลดขั้นตอนในการส่งเอกสารทางการเงินอีกต่อไป หากนักลงทุนท่านใดสนใจ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store โดยใช้คำค้นหาที่ว่า POEMS เว้นวรรค Mobile แล้วเลือก iPad Edition แล้วโทรมาขอรับ Demo Account เพื่อทดลองการใช้งานได้ฟรี และสำหรับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น Try POEMS สำหรับนักลงทุนที่เปิดบัญชีและซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ต ภายใน 31 ตุลาคม สะสมค่าคอมมิชชั่นครบ 1,000 บาท รับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 500 บาท สนใจเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์ฟิลลิปโทร 026353123
Falling in love too easily, falling in love too easily.